मो तान् सा भगवतो आमहतो सम्पन्था समो सा तन् स भगवतो आरमतो Namo tāṁsāṁ bhāgavato āraṁ hato āṁsāṁ māsāṁ ตามงวันทานาคาเทียมมะเดีเสียสนทุเวียสนเทียเทวาปูเชเมโทติยมปีกายวาจาจิตตังมังวันทานาคาเทียมมาเดีเสียสนทุ เวสุทธิเทวาปุชิเมตาติยเปียตกายวาจาจิตตังอังวันธานาฆาเทมบดีเสสุทโทเวสุทธิเทวาปเชิเม เมตตาจามาลาพัวเปียยนนาคันตาบริตังกายามวาจาเจียนตามอาหังวัานนานางพญานาชินีเสียปฐมมาเวส เท,ท,ทวีผัวเชเมีทัวติยบเพียกายาวาจาจิตตังวันท้านาพยานาคเนียเสียปฐมมาวิสุทธิเท,ท,ทวีผัวเชียเม